เตรียมส่งอิฐพรีเซนเตอร์มารอแล้วพรีเซนเตอร์มารอเอาวิ่ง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 กลัวกลัวตกใจตกใจ ตกใจตกใจไม่นา มานี่มา มานี่ มานี่โอ้ยโอ้ยตกใจอ่ะ ตกใจตกใจ นั่ง จับนกแล้วไปแล้วไปแล้วดูดูดูเก่งดู จับนกแล้วจับนก จ้องนกแล้วจ้องนก เป็น สัตว์นักล่า เห็นว่าไม่ได้แน่นอนถอยกลับมา นกเอาไม่ได้แต่หนูเอาได้ตลอด แมวตัวเนี้ย นั่งแล้ว นกเอาไม่ได้เอาหนูได้ตลอด วิ่งมาแห้วเลยเหรอ แห้วเลยเหรอเอานกไม่ได้พรีเซนเตอร์